สวัสดีค่ะ ท่านเกษตรกร พี่น้องชาวไร่ชาวสวนทุกท่านค่ะ หากท่านกำลังมีปัญหาเหล่านี้คือ ทุเรียนเมื่อถึงกำหนด ไม่ออกผลผลิต รัดใบอ่อน ดอกและผลหลุดร่วง ผลผลิตไม่เป็นที่พอใจ มาริวันขอแนะนำตัวช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ค่ะ เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชคู่หูเวิลด์แพลนท์ใช้งานง่ายไม่จุกจิกค่ะ หนึ่งชุดผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตร บวกยารายาแมลงร่วมได้ค่ะ ฉีดพ่นทางใบ ลำต้น กิ่ง ดอก ผล ลงดินรอบโคน ปรับสภาพดินได้หมดค่ะ ฉีดพ่นทุก เจ็ด วัน สิบ วัน และ สิบห้า วันค่ะ เรามาดูสวนตัวอย่างที่ใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์แล้วได้ผลผลิตดี เป็นสวนของพี่ปุ๊และพี่โคสิต ตำบลบ้านนา อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนองค่ะ ก่อนใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ พี่ปุ๊มีปัญหาในสวนคือทุเรียน สองร้อย ต้น อายุ สี่ ปีครึ่งไม่ออกผลผลิตค่ะ จึงหาข้อมูลในโซเชียล ไปเจอคลิปหนึ่งเขาบอกว่าคู่หูเวิลด์แพลนท์ใช้ดีจริงๆ รับประกัน รัดใบอ่อน ดอกไม่ร่วง หางแย้ไม่ร่วง ติดผลดี ได้ผลผลิตเพิ่ม พี่ปุ๊จึงตัดสินใจลองใช้ดูก่อน หนึ่งชุดค่ะ โดยเริ่มใช้คู่หูในเดือนธันวาคมปี หกสอง และพอกลางเดือนธันวาคมก็ออกดอกดกเต็มต้นค่ะ เสียดายออกผลผลิตให้แค่ สี่สิบ ต้นเอง แต่ก็เห็นผลชัดเจนค่ะ ตามที่ทีมงานคู่หูแนะนำคือ พอเป็นดอกมะเขือพวงไม่ร่วง พอเป็นหางแย้ไม่ร่วง รัดใบอ่อนแตกยอดใหม่ตลอดเวลาค่ะ แต่ลูกยังอยู่ไม่มีร่วง จนเก็บผลผลิตค่ะ ลูกไม่มีเน่าเสีย เชื้อรา เพลี้ยหนอนไม่มีเจาะลูกเลยค่ะ ลูกดกทรงสวย เปลือกบาง เนื้อดี และยังช่วยลดต้นทุนไปเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่ปุ๊และพี่โคสิตพอใจมากค่ะ จึงใช้คู่หูต่อเนื่องในปี หกสาม และปี หกสี่ ค่ะ ผลจากการใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์อย่างต่อเนื่องนะคะ จะเห็นได้ว่ารูปนี้ค่ะ ต้นและใบสวยสมบูรณ์มากค่ะ แม้ยามหลับใบก็ยังไม่หลับ ที่เห็นอยู่นี้ถ่ายช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แต่ใบยังสวยมีชีวิตชีวาอยู่เลยค่ะ เรามาดูรูปนี้ค่ะ ออกดอกแล้ว ออกดอกดกเต็มต้นจริงๆค่ะ สวยงามมาก เพราะว่าต้นสมบูรณ์ค่ะ เนื่องจากว่าพี่ปุ๊พี่โคสิตเขาใช้คู่หูต่อเนื่องมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว และพี่ปุ๊พี่โคสิตก็ตั้งใจเอาไว้ว่าที่ดอกดกเต็มต้นอย่างนี้นะคะ จะเก็บลูกไว้ทั้งหมด เพราะเห็นผลจากปีที่แล้วค่ะ เก็บไว้ต้นหนึ่ง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ลูก ต้นก็ยังรับไหว สารอาหารยังเพียงพอ ปีนี้ก็เลยตั้งใจจะเก็บไว้ทั้งหมด ให้ได้ผลผลิตเยอะๆ ผลผลิตมาแล้วค่ะ ดูได้เลย โอ้โห ต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ ลูกดกจริงๆ อัศจรรย์ใจมากค่ะ โอ้โห ปีนี้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณจากปีที่แล้ว เพราะว่าปีนี้ออกผลผลิตให้ร้อยกว่าต้นค่ะ เกือบเต็มสองร้อย และก็ลูกดกมาก เพราะพี่ปุ๊กับพี่โคสิตเขาตั้งใจเก็บลูกไว้หมดค่ะ ขนาดลูกเยอะอย่างนี้นะคะ ต้นไม่มีโทรมค่ะ พี่ปุ๊พี่โคสิตมั่นใจสุดๆ และจากดูจากต้นแล้วสภาพต้นออกลูกดกขนาดนี้นะคะ ต้นยังสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ นี่คือความมหัศจรรย์ของคู่หูเวิลด์แพลนท์นะคะ คือเขาสามารถเก็บลูกไว้ได้เยอะ แต่ต้นไม่โทรม และยังสามารถฟื้นฟูต่อเนื่องสะสมอาหารไปออกผลผลิตในฤดูกาลต่อไปได้อีกมาก เรียนเชิญค่ะท่านเกษตรกร ถ้าอยากได้ผลผลิต ดีๆแบบนี้เต็มที่แบบนี้มาลองใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ของเราดูค่ะ มาริวันสายออนไลน์ ยินดีจัดส่งสินค้าให้ท่านถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ และสำนักงานใหญ่ของเราบริษัท World Class Innovation จำกัด มีสต็อกสินค้ามากมายเพียงพอต่อการสั่งซื้อของท่าน ยินดีค่ะ ให้มาริวันดูแล สั่งซื้อมาเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ มาริวันจะพาไปดูสวนไหน ไปดูความอัศจรรย์ใจของการใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ